ทักทายพี่น้องยามมื้อเช้าสู่ผู้สู่คนเด้อครับเด้อถึงเวลากะมาให้อาหารปลาละครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ กิจวัตรประจำวันล่ะพี่น้องเอ้ย หลายคนก็ถามผมนะครับเนาะว่า เลี้ยงปลาอีหยังนะครับเนาะผมก็เลี้ยงปลาดุกล่ะครับ ปลาดุกปลานิลเนาะครับ โตท่านใหญ่ปานใดครับส่ำนี่แหละครับนิ้วโป้นี่ล่ะพี่น้อง หมู่นี้ อากาศจะเริ่มเย็นจักหน่อยก็ การกิน อาหารนี่จะลดลงจักหน่อยอยู่ครับ นอกจากพุ่นล่ะครับพี่น้องเอ้ยยาม แดดๆคักๆพุ่นล่ะครับ แดดคักๆนี่เขาจะกินอาหารดีดีเด้ครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าๆอยู่กลางทุ่งกลางทาของจังหวัดร้อยเอ็ดล่ะครับ ต่อยอดให้เจ้าของนะครับเนาะ หมู่นี้ก็ประมาณเดือนกว่าๆล่ะครับ รุ่นนี้ กระชังนี่ ใหญ่ก่อนกระชังนั่นอยู่ครับกระชังนี่ใหญ่ก่อนอยู่ครับนี่ แต่กระชังนี่ก็ เดือนกว่าๆเนาะครับเนาะ บรรยากาศยามเช้าๆครับ ครับ ปลาบึกบ่อนพี่น้องยามมื้อเช้าเนาะปลาบึก คุณตัวใหญ่ครับบ่อนฟังทำคุณ ท่านใดได้ให้เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็กระชังกบครับ ต่อยอดควบคู่กับการทำไร่ทำนาแหละครับพี่น้องเอ้ย โดนๆก็ถึงถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ ว่าการเปลี่ยนแปลงของปลามันตัวใหญ่ถึงขนาดไหน อันนี้ก็ รุ่นนี้ก็ นิ้วโป้ครับ รุ่นนี้สิใหญ่กว่านิ้วโป้จะประมาณ2นิ้วครับมันนี่2นิ้ว บางตัวมันก็3นิ้วเนาะครับเนาะมันได้กิน ก็คือว่าล่ะครับตัวใดขยันกินตัวนั้นก็ใหญ่ไวล่ะครับ บรรยากาศยามเช้าๆอยู่กลางทุ่งนาของจังหวัดร้อยเอ็ดล่ะครับพี่น้องเอ้ย บ้านพี่น้องเป็นจั่งใดครับ แต่ละหม่องแต่ละบ่อนช่วงนี้ก็กำลังจะเก็บเกี่ยวผลผลิตกันนะครับเนาะกำลังจะ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ได้ก็ขอให้ทุกหม่องทุกบ่อนล่ะครับ ปลอดฝนนะครับเนาะ อย่าให้มีฝนนะครับ อีสานบ้านเฮา มื้อนี้ก็วันที่ 14 มื้ออื่นก็วันที่ 15 ขึ้น 15 ค่ำ ลอยกระทงนะครับนะ คืนวันเพ็ญแล้วครับ มื้ออื่นนี่ ขึ้น 15 ค่ำ บรรยากาศยามแต่เช้าล่ะครับ แต่ละมื้อก็อยู่จั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง ให้อาหารปลายามมื้อเช้ายามมื้อแลง ให้อาหารกบยามมื้อเช้ายามมื้อแลง ข้างบนก็เลี้ยงไก่นำล่ะครับ แต่ว่าไก่ก็บ่ยังหลายล่ะครับ เพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็มาขอซื้อเรื่อย พี่น้อง ปลาบึกบอนครับ จับขึ้นหว่างปีใหม่นี่เนาะครับเนาะ เอามาชั่งตาชั่งก็ 11 กิโลแล้วครับ ปลาบึก ตอนนี้ก็ ถ้าปีใหม่ตอนนี้ก็ฮอดเดือนพฤศจิกา น้ำหนักอาจจะเพิ่มขึ้นอยู่แล้วครับ สำหรับปลาบึก ผมเอามาปล่อย 20 โตครับ จับขึ้นแล้วก็ 8 โตนะครับเนาะ 8 โต 9 โตแล้วครับ เดี๋ยวก็ประมาณ 10 โตเนี่ยครับ บ่รู้ว่าจะถึง 10 โตบ่เนาะครับเนาะ แต่ว่าผมว่าน่าจะถึงอยู่นะครับ น่าสิบ่ตายดอกเนาะครับเนาะ เพราะว่าเฮาเอามาเลี้ยงนี่ ปลาบึกนี่เฮาเอามาเลี้ยงโต 3 นิ้วนะครับเนาะ ซื้อนำเพิ่นมาโตละ 100 ครับพี่น้อง เขามาปล่อยอยู่นี่ 20 โต หลายคนว่าคือปล่อยหลายแท้ เพราะว่าสามันบ่กว้าง เฮาก็บ่เน้นว่าจะให้มันโตใหญ่คล้ายๆ คือกับแม่น้ำโขงนะครับเนาะ เฮาก็ปล่อยอยู่นำสาเฮา เฮาก็เอาแต่เขาโตใหญ่ส่ำใดก็ส่ำนั้นเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันสถานที่มันก็บ่กว้างเนาะครับเนาะ มันก็เลยทำให้การเจริญเติบโตมันอาจจะบ่ใหญ่คือแต่แถวแม่น้ำโขงนะครับเนาะ แม่น้ำโขงปลาบึก โอ้ เป็น 100 โลพุ้นเด้นะครับเนาะ แต่สำหรับเฮาเลี้ยงอยู่สา 10 กว่าโลนี่ ผมก็คิดว่าก็ดีละครับ เลี้ยงจั่งซี้แหละครับพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะครับเนาะ จากการทำไร่ทำนา มื้อนี้ก็จะบ่เข้าขึ้นเล้าละพี่น้อง เข้าขึ้นเล้าเจ้าของนะครับเนาะ พอดีก็เกี่ยวข้าวรอบแรกไปตากก็บ่อยู่บริเวณพุ้นล่ะครับ บริเวณวัดในหมู่บ้าน มื้อนี้ก็จะเอาเข้าขึ้นเล้าละพี่น้อง ก็เลยฝากมาให้หัวอาหารปลายามมื้อเช้านะครับเนาะ นี่แหละครับ วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮา อยู่นำจั่งซี้ล่ะครับพี่น้องเอ้ย